เรียนจานี้
ทุกคนนี่ไงเจอผักอีตู เราจะเพาะเมล็ดในก้อนกลมๆนี้ค่ะทุกคน
Hold on, Luna. Hold on.
This is too funny. I am some Lego.
อ๋อ เก่งจังเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับบีอีกแล้วนะคะ วันนี้บีกับน้องเลี่ยมพากันมาซื้อปุ๋ยคอกค่ะ จะเป็นปุ๋ยขี้วัวนะคะ จะเอาไว้เตรียมทำแปลงปลูกผัก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าข้างในเขามีอะไรขายอีกไหม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาซื้อเมล็ดผักด้วย ไม่รู้ว่าเขามีหรือยังนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ทุกคนอันเนี้ยสวยมากดูสิ อยากได้อ่ะ สวยสวยอันเนี้ยสวยมาก หนูจะเอานี่เอาไปทำไม
Bye bye, ที่จูเล็ก Mommy มีอันนี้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  อันนี้
ดูว่านหางจระเข้เท่าไหร่ ประมาณ150 บาท หนูจะเอาอะไร
อันนี้
อะไร พัมกินฮาโลวีน เอาโอเค เอาไปลองหนึ่งอันไป ลองเอาแครอทไปปลูก นี่อ่ะสองอัน ทุกคนนี่ไงเจอผักอีตูนี่แหละค่ะ basil lemon คือผักอีตู นี่ ไหนโอเคอ่ะเอาใส่โอ้เยอะมาก เลี้ยมทางนี้ลูกได้แล้วค่ะปุ๋ย พอดีเมื่อกี้บีโทรมาแล้ว พนักงานเขาเตรียมไว้ให้แล้วค่ะ น่ารักมากเลย มาสแกน เงยยกขึ้นมานี่ นี่ ทุกคนดูยอด หมดไป 93.39 เหรียญค่ะ
Please remove your card. Would you like an e-receipt?
ไหน
Thank you for shopping at the Home Depot.
ค่ะดึงเอาเลยดึงเอาเลย นี่แล้ว
Here we go, get the big. Maybe the big in the arm. Here we got the big. We got the big one.
Yeah.
Just take it in the super.
Yeah. Here you go.
Thank you.
From Amazon. Hold on, Luna. Hold on. Hold on.
Oh, this is too tiny. Oh,
Stand it up.
I know.
Oh, look at this.
It's humongous.
All right.
Holy moly! Oh, that's a big one.
All right, ready? Here. Don't be afraid of it. Put your arms out. It's supposed to back away from it. Ready? Nice and soft. Here it is. Here you go. Here, short one. Short, short. Ready? Catch it. Oh!
ดูค่ะทุกคน ลูน่าต่อเลโก้จนดึกดื่นจนหลับคาเลโก้เลยค่ะ
I am some Lego.
อ๋อ เก่งจัง เลย
All right, page 13.
Your first Lego.
We need to find these. Look at the picture.
I helped Leah.
So they go right here.
I'm doing it.
Mm-hmm. Just got to put it in.
Not right here.
โอ้ เสร็จแล้วเหรอลูกไหนแม่ดูสิ Your first Lego.
3, 2, 1, 1.
โอ้โห นี่คือเมล็ดผักที่เราจะปลูกนะคะ เยอะมาก พอดีบีเพิ่งเลิกงานมานะคะ ทุกคนเด็กๆนอนกันหมดแล้วเนาะ นี่ค่ะบีไปได้ไอ้เจ้าตัวนี้มา เขาบอกว่ามันเป็น greenhouse kit ที่เพาะเมล็ดโดยเฉพาะบีก็ไม่เคยใช้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจะลองใช้ปีนี้ปีแรก เราจะเพาะเมล็ดในก้อนกลมๆนี้ค่ะทุกคน เนี่ย โอเค เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะเติมน้ำอุ่นลงไปนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน พอมันดูดซับน้ำแล้วมันก็จะมีขนาดเท่านี้ เราก็จะเอาเมล็ดยัดลงไปในนี้นะคะ เดี๋ยวอันนี้บีก็จะปลูกใบแมงลักก่อนนะคะทุกคน ผักอีตู่เนาะ เราก็จะใช้นี่ฝาคลุมพลาสติกที่เขาให้มานะคะ ปิดลงไปเลยโอเคค่ะทุกคนก็เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บาย